Okay, good evening, ladies and gentlemen. Welcome to Fast English. Tonight we have another exclusive interview with one of our Fast English successful students นะครับ เดี๋ยวขอเชิญคุณ <coughs> ตื่นเต้นหน่อย คุณกิตติพัฒน์อภิชาติไตรสอนเข้ามาสัมภาษณ์เราหน่อยครับ เชิญคุณอภิเอ่อเอ่อกิตติพัฒน์ตบมือแรงๆหน่อยครับโอ้ตื่นเต้น เป็นครั้งแรกที่จะประมาทเอาเดี๋ยวเชิญแล้วก็มองกล้องก็ยิ้มเล็กยิ้มน้อยดูทีวีสักหน่อยนะครับ ขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งครับ เอาเลยพูดเลยเอ่อ Now I give you the floor. ชื่ออะไรครับ
ครับผมกิติพัฒน์อภิชาติไตรสรครับ
โอเคเอ่อเอ่อ could you please uh, introduce yourself เอ่อเป็นใครแบบไหนจบปริญญาตรีที่ไหนสาขาอะไร
จบเอ่อปริญญาตรีเอ่อไฟฟ้าสื่อสารจากมหาลัยเกษตรครับ
ไฟฟ้า ไฟฟ้าสื่อสารภาษาอังกฤษว่าอะไรไฟฟ้ามันแปลกนะไฟฟ้าสื่อสาร
เอ่อ Electrical Engineering
อ๋อ electrical engineering ว่าเป็นวิศวกรแล้วก็ถอยมาหน่อยนะฮะ
แล้วก็เป็นครับ Communication
โอเคครับเอาต่อครับเชิญนะ
ครับแล้วก็
จบวิศวะได้เองครับวิศวะนะครับไฟฟ้าสื่อสารโอเคแล้วจบปริญญาโทจากไหนครับ
ไฟฟ้าสื่อสาร ปริญญาโทจากจุฬาครับ
อ๋อน้ำใจน้องพี่อีกแล้วนะครับ สาขา
เอ่อคอมพิวเตอร์วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ครับ
วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์คือ
ครับผม
computer science
Computer Science
โอ้เท่ดีนะฮะ computer science โอเคนะครับ แล้วก็คุณกิติพัฒน์วันนี้จะมาสัมภาษณ์ก็คือได้รับมีข่าวดีอะไรที่ต้องการแชร์กับพวกเราสักนิดหนึ่งครับวันนี้เชิญมาสัมภาษณ์โดยเฉพาะเลยนะครับ
ครับก็ ผมได้รับเอ่อเสนอแล้วก็ตอบรับทุนแล้วนะครับของมหาวิทยาลัย University of California Riverside ครับ
นะให้ไปเรียน
ให้ไปเรียนระดับปริญญาเอกครับสาขา
ปริญญาเอกตบมือหน่อยครับ โอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อ admission อย่างเดียวครับ แล้วให้ทุนด้วยเปล่าครับ
ให้ทุนเอ่อ
กี่ประมาณสักกี่เอ่อชื่อทุนอะไรฮะ
ชื่อทุน ทุน ชื่อทุน Dean Distinguished Fellowship ครับ
Dean Distinguished Fellowship นี่แรงที่สุดแล้วนะฮะของแต่ละมหาวิทยาลัย Dean ก็คือของอะไรคณบดีของคณบดีคณะวิศวะ
เอ่อวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ครับ
วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ไม่ไม่ไม่ใช่คณะวิศวกรรมศาสตร์
ใช่ครับ เอ่อจริงๆคณะคือ Computer Science and Engineering ครับคือรวมควบสองอันเลยครับ
อ๋อรวมเลยโอ้แต่เมืองนอกใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็ได้ทุนด้วย
ได้ทุนครับ
ประมาณ
เอ่อมูลค่าเอ่อประมาณหนึ่งแสนเหรียญสหรัฐครับ
ตบมือหน่อยครับสามล้านกว่าบาทตบหน่อยครับนะฮะนอกจากเข้าได้แล้วเนี่ยก็ได้ทุนแต่ที่แปลกที่สุดก็คือปกติแล้วเนี่ยจะเข้าโปรแกรมปริญญาเอกต้องจบเมืองนอกก่อนปริญญาโทนะแต่เคสนี้เขาเอา exceptional case exceptional case เลยอยากรู้ว่าเอาแล้วทุกคนอยากรู้คะแนน TOEFL เนี่ยสูงสุดได้กี่คะแนนครับ TOEFL ที่สอบ
สูงสุดหนึ่งร้อยเจ็ดคะแนนครับ
เท่ากับ หกร้อยยี่สิบเจ็ด ตบมือดังๆครับ หนึ่งร้อยเจ็ด ตบดังๆเลย หนึ่งร้อยเจ็ด นี่ยากมากเลยนะครับ แล้วก็ครั้งแรกนี่ได้กี่คะแนนครับที่ไปสอบ
ครั้งแรกเอ่อเก้าสิบเก้าคะแนน
เก้าสิบเก้า ตบมือครับนี่ครั้งแรกนะครับเฉี่ยวไปหนึ่งคะแนนนี่เคยได้รับทุน ห้าพัน บาทแล้วนะครับ อยากทราบว่ามีเทคนิคอะไรบ้างในการที่จะนะครับสอบ TOEFL เนี่ยสอบหลายครั้งเหมือนกันเนาะครั้งที่หนึ่งเก้าสิบเก้าครั้งที่สอง
ครับผม หนึ่งร้อยสาม
หนึ่งร้อยสามตบอีกเกินเลยนะฮะเติร์ด โอเคนะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยสี่ตบมือครับ
ร้อยสี่
โอ้ my god give me a break สรุปอาทิตย์หนึ่งอาจารย์บอกถูกว่าถ้า TOEFL เกินร้อยเงินเป็นล้านมาตบมือดรบุญครับตบตบตบ อาทิตย์หนึ่งนะอันที่น่าสนใจคือ statement of purpose เวลาเขียนเนี่ย นอกจากเขารับก็ยากอยู่แล้ว โอเค ยังให้เงินอยู่เนี่ย เขียนเองก็ป่ะหรือไปจ้างเขาเขียนสามสี่แสน
เขียนเองทุกคำครับ
ตบมือหน่อยครับ โอ้โห ตอนนี้เขามีใหม่อาชีพใหม่คือให้เขาครับเขียนสามสี่แสน ซึ่งอาจารย์ก็ไม่เห็นด้วยนะ มันไม่จำเป็นที่เขียนด้วย แล้วเอาความรู้จากไหนมาเนี่ยน่าสนใจมาก
เวลาเขียน statement of purpose ใช่ไหมครับ
เออภาษาอังกฤษเออนะเออ
ก็เอ่อ ผมก็วาง
<laughs> เริ่มตีบทแล้วนะ
วางโครงสร้างเองครับว่าจะพูดอะไรบ้าง
คง เอาละสิ
ประสบการณ์การเรียนระดับปริญญาตรีปริญญาโทประสบการณ์การทำวิจัยประสบการณ์การทำทำงานแล้วก็สิ่งที่เราอยากจะไปทำ
อื ม อืม โอ้โหชัดมากเลย
เราต้องมีเราต้องมีงานวิจัยที่เรา propose คือมี proposal ไปเลย
อืม
ว่าเรามีไอเดียจะทำตรงนี้แล้วเขาก็จะเห็นว่าเฮ้ยเรามีไอเดียเหมือนกับเราไม่ได้ไปแบบแบงค์แบงค์ไม่ไม่รู้อะไรเลยอะไรเงี้ย
ว้า ว มาแล้ว อันนี้สำคัญที่สุดจะเรียนปริญญาเอกเนี่ยมันต้องชัดที่สุดเลยนะฮะแล้วไปทำอะไรครับประโยคนี้อยากรู้นิดหนึ่งปริญญาเอกสาขาทำนะทำเรื่อง
เอ่อ
อะไร
Computer Science จะเป็นผมจะน่าจะโฟกัสในส่วน Computer Network
Computer Network นะ
นะครับ แล้วก็ Security ความความปลอดภัย
โอ้ก็ชอบมาก Security เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ว้าว เขียนเอง
เขียนเองครับ
นะแล้วความรู้เอามาจากไหนอะภาษาอังกฤษนะ
ก็เอ่อผมก็
เริ่มแล้ว
ผมก็ประประประมวล
Fast is creeping into the interview
ประมวลผลมาจากประสบการณ์ที่ทำปริญญาโทอะครับ
อ่ะอาจจะไม่มีแฟน
แล้วก็ต่อยอด
โอเค โอเคฟังต่อ
อ๋อ ครับครับ
พูดพูด
หมายหมายถึงในมุมของวิชาการนะครับ
อ๋อ ในมุมวิชาการ โอเค
อ่าครับผม
yeah intellectual perspective นะครับ สั่งสมประสบการณ์จากปริญญาโทและปริญญาเอกนะครับ
ครับผม
แล้วเวลาเขียนนี่ภาษามัน flow เอาเอาทำได้ยังไงอะ
เอ่อ
ไม่ไปแป๊บนึงอาจารย์ไม่ได้พูดเล่นนี่ยากที่สุดแล้วนะเป็นเคสแรกที่อะไรครับ
มัน
มือจากเมืองไทยไปเข้าโครงการปริญญาเอกไม่เคยมี ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินโอเคแล้วได้เงินเป็นเลยครับสามล้านกว่านี้มันมันมันยากเติม S โอเคก็เลยแปลกใจมากเลย ภาษาต้องถูกนะ
ครับผมผมผมมั่นใจคือพื้นหนึ่งเนี่ยผมเขียน
ใช้ได้ทีเดียวนะ
ผมเขียนขึ้นมาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมมีความสามารถในการแก้ภาษาตัวเองได้
อ้าว self correcting นะครับ ability ที่สำคัญมาก
ครับ สมมติผมเขียนแล้ววันหนึ่งเนี่ยพอผมก็จะทักแกล้งทำเป็นลืมแล้วปริ้นมาอ่านแล้วผมจะรู้สึกว่า
อืมอืม อ่า
อันนี้มันไม่ใช่อันนี้มันขาดไปอันนี้มันผิด
ใช่ สูงสุดแล้วรู้ว่าอันไหนใช่หรืออะไรไม่ใช่แต่ภาษาอังกฤษต้องถึงขั้นอยากรู้จะทำไงถึงจำได้ทุกคนอยากรู้ ทุกคนรู้ว่าอาจารย์สอนดีมากใช่ไหมฮะแล้วก็เนื้อหามีประโยชน์มากเขาจะทำไงถึงจะจำได้เออพวกศัพท์แสงต่างแป๊บนึงเดี๋ยวเออพูดจากความรู้สึกเลยนะคือประทับใจเออครับคุณกิติพัฒน์ตอนที่เขียน Facebook เป็นคนที่ the the best post ในการที่จะ response สิ่งต่างที่อาจารย์เขียนแทบจะไม่ผิดอะไรเลย I cannot find fault with his English ก็ไอ้ไข่นะแรกๆสุดเนี่ยก็รู้จักหน้าอยู่แล้วอ่ะเนี่ยอ๋อกิติพัฒน์เองทำไม you เขียนได้แรงขนาดนั้นเออทำไมจึงจำได้เก่งขนาดนั้นต้องเรียนหนังสือด้วยดีใช่ไหมต้องทำงานทำงานด้วยป่ะมีมีมีงานทำไหมฮะ
ใช่ครับทำงานด้วยครับครับมีครับ
มี ทำที่ไหนครับ sorry
ทำเอ่อวิทยุการบินครับ
อ๋อมีงานนะฮะทุกอย่างเห็นไหมมัน full time นะทำงาน full time ต้องมาเรียนด้วยแล้วไม่ยังจำได้อยากรู้นิดนึง
อืมผม
เขียนดีมากงานไปดูเลยฮะที่ Facebook จะ neat เนี่ยเอาสิ neat neat
ผมผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าเหมือนกับเรามาเรียนอะไรเราต้องได้อย่างนั้นนะครับเหมือนเรียนมาเรียนคอร์ส grammar จบคอร์สไปเราก็ต้องจำให้ได้จริงๆต้องแบบ
อื ม end result เนี่
เราต้อง test test ตัวเองตลอดว่าเราจำนะ
ย ทำไงอ่ะ test ยังไง
วิธี test ก็หยิบ
มองเลยมองเขาเลยนะอืม
หยิบกระดาษเปล่าขึ้นมาเลยครับ
ได้ยินไหมหยิบกระดาษนะอืม
บทบทไหนบท purpose เขียนออกมาเลยเขียนได้หรือเปล่าเขียนไม่ได้ก็กลับไปคือ
อาลาลา ถูกอาจารย์ถูกใช่ไหมแต่เขียนออกมาได้ปุ๊บก็คือรู้เลยวัดตัวเองเนี่ยเขาเรียก
คือวัดใช่ครับ อ่าวัดตัวเองก็รู้เลย ศัพท์ศัพท์มันก็นับคำได้อยู่แล้วเราจำได้กี่คำกี่คำ
โอ้โห self evaluation
ใช่ครับคือผมว่าจริงใจกับตัวเองอ่ะเรารู้ตัวเองอยู่แล้วว่ามันได้หรือไม่ได้ครับ
โอ้โหตบมือนะครับคำนี้แรงมากเลย เริ่มไหลมาแล้วนะครับ เป็นคนที่อะไรครับครับ be straightforward to yourself เป็นคนจริงใจตัวเอง ให้มันรู้จริง ๆ ว่าได้หรือไม่ได้วิธี self test คือ write it down on the piece of paper โอเคนะครับ แล้วจำได้เหรอ เอาเวลาที่ไหนไปไปท่องไปอ่านนะนี่
ก็พอหลังหลังเลิกเรียนกับอาจารย์ผมก็จะ
แล้วนี่เขาน่ารักแล้วเรื่องเรื่องสุดนี้เขาก็มีครอบครัวแล้วอย่าเพิ่งเสียใจนะฮะ ก็คือแล้วก็ยังมีเวลาไม่แบบเคสอย่างนี้ exceptional case เอาเวลาที่ไหน อันนี้ข้อมูลนี้บอกได้ใช่ไหมฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ
ครับ <laughs> ครับ
เอาดูต่อนะ
ก็เวลาหลังเลิกเรียนอะไรพวกนี้ผมก็จะเข้า เอ่อเข้าสมมติเข้าแมคโดนัลด์เนี่ยผมก็จะเอาใบเสร็จหน้าที่ว่างๆเนี่ยมานั่งเขียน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 
โอ้โห เห็นหรือยังแต่หมายความว่าอยู่ตอนที่อยู่ในบ้านเนี่ย you work so hard ออกมาข้างนอกเพื่ออะไรครับ self test ฟังดีๆ คือไม่ใช่อยู่ in public แล้วมานั่งมันมันยากอยู่แล้ว แล้วอยู่ในบ้านมีมีเวลาเหรอคิดอะไรทำไมจึงยอมที่จะทุ่มพลังขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
มันมันเหมือนกับ
หรือเรียนกับอาจารย์จนมึนไปหมดแล้ว <laughs> ไม่ใช่มึนเลยเจอชื่อไปหมดแล้ว
เรียนเรียนไปแล้วมันเริ่มรู้สึกเห็นเห็นประโยชน์ของมันนะครับ
อ่า
ว่า เราสามารถเอาความรู้ภาษาอังกฤษไปใช้ในการอ่านหนังสือไปใช้ในการแม้กระทั่ง entertainment ก็คือดูหนังดูอะไรพวกเนี้ยมัน
อืม
มันรู้สึกว่ามันใช่ครับมันอยากจะมันเริ่มสนุกแล้วอะครับมันเริ่ม
เห็นเลยใช่ไหม อ๋อ
แล้วแล้วแล้วผมเรียนจบที่อาจารย์คอร์สอาจารย์ผมก็ไม่หยุดนะครับผมก็ยังอ่านท่องศัพท์ต่อผมผมศัพท์ระดับ
โอ้โห
TOEFL ได้แล้วผมก็ท่อง จี อาร์ อี ต่อสอบจี
อัปเกรดขึ้นไปเลย
อาร์ อีเสร็จคะแนนเท่าไหร่ผมไม่สนผมก็ท่องศัพท์ต่อ
ตบมือเถิดนะนี่คือของจริงแล้วนะเขาเรียก avid learner คือนี่คือของจริงนะฮะแสดงสิ่งที่อาจารย์สอนพอพอมีใช่ไหมฮะ
ครับทุกทุกอย่างเลยครับความรู้ในหัวผมก็คือ
ขอบคุณครับ
Copy เอา thumb drive เสียบมา
ตบมือให้อาจารย์หน่อยครับตบหน่อยต้องขอหน่อยนะตับ โอเคนะครับสีบเข้ามาเลยนะครับโอเคครับ ตอนนี้แล้วทำไมจึงจำมันเก่งขนาดนี้นะครับสวดสวดมนต์ทำสมาธิอะไรด้วยบ้างก็ป่ะแปลกมากเลย
<laughs> เอ่อ ผมผม
น่าจะคุยกันหน่อยนะดูว่าเขาทำไงก็ real นะครับ real life experience นะ
ผมก็ได้เอ่อพระคาถาชินบัญชรนะครับช่วยใช่ครับ
อ่าจริงหรือเปล่าครับว้าสมเด็จโตสุดนะ
ในการ คือคือพอผม ตอนแรกผมจำไม่ได้นะแล้วก็ใช้ความพยายามในการจำแบบไม่ไม่ต้องไม่ต้องเปิดหนังสือนะครับ
มันไม่ไสยศาสตร์เหรอไม่ใช่ไสยเวทเหรอการสวดมนต์
อืมผมรู้สึกว่าพอพอเราเริ่มแบบฟุ้งซ่านอะไรพวกเนี้ยแล้วเราไม่ว่าจะนั่งขึ้นลิฟต์อยู่ในรถอะไรต่างๆเราสามารถที่จะ
สวดเป็นละเอออืม อ่า บริกรรม
บริกรรมขึ้นมาได้แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าโอ้รู้ละว่าเราฟุ้งซ่านมากรู้ละเห็น
เห็นความแตกต่างแล้วนั่นแหละ that's the purpose of chanting the mantra อยู่จะรู้ว่าเมื่อไหร่จิตมันมีสมาธิ หรือเมื่อไหร่จะฟุ้ง เมื่อรู้ปุ๊บมันจึงสามารถ make นะครับเขาเรียก modification adjustment adjustment เขาเห็นจิตแล้ว เห็นแล้วใช่ไหมฮะเวลาฟุ้งไม่ฟุ้ง
ครับ
ว้าว แล้วช่วยในการเรียนไหม ช่วยในการจำในการเข้าใจสิ่งต่างบ้างไหม
ช่วย ช่วยในการแบบเวลาท่องจำอย่างเงี้ยมันต้องแบบมันต้องใช้สมาธิมากต้องแบบอยู่กับศัพท์ก็ต้องอยู่กับศัพท์จริงๆอะไรเงี้ยทุกอย่างก็ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็
เออ สมาธิมาก อื ม ไม่เอาแล้วนะฮะ
ใช้ให้เวลากับมันก็ สักครึ่งจริงๆถ้าครึ่งชั่วโมงถ้าเราให้กับมันจริงๆมันก็ได้ประโยชน์แล้วนะครับ
ใช่ แต่ที่น่าสนใจที่สุดเคสนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเลยครับเรียนปุ๊บได้ปั๊บป่ามันก็มีทิ้งช่วงระยะหนึ่งแต่เขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำมันถูก
ครับ
he was on the right track แล้วก็พยายามต่อไปเรื่อยๆแล้วก็สมัครจนได้เลยนะครับ
ใช่ ใช่
ว่าสรุปก็คืออยู่ที่บ้านพยายามมันท่องจำง่ายขนาดนั้นเลยฮะ
ใช่ครับ
มีอะไรพิเศษบ้างนั้นหรือว่าธรรมดาเลย
ไม่
that's it เลยนะ
ก็ก็ ใช่ครับเป็นเป็นผมว่าเป็นธรรมชาตินะครับ
และอะไรที่มัน propel ให้เราจะต้องโฟกัสนะก็คือที่บอกก็คือเอาไปใช้ได้จริง ๆเริ่มเห็นแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็แล้วก็ตอนผมได้มากก็คือตอนที่ตั้งเป้าคะแนน
ในชีวิต
TOEFL ให้มันสูงเนี่ยมันจะแตกต่างสมมติคนที่ตั้งเป้า TOEFL หนึ่งร้อยกับตั้งเป้าแปดสิบเนี่ย
อ๋อ
มันจะอ่านหนังสือคนละแบบกัน
โอ้โหนี่น่าสนใจแล้วนะ เพราะไม่ตลกสอบครั้งแรก เก้าสิบเก้า มันน้อยนะตบมือครับครั้งแรกนะฮะ first time TOEFL test taker ก็ได้ เก้าสิบเก้า แล้วแสนยุตั้ง ร้อยสิบ ช่วงนั้น
เอ่อตอนแรกตั้งร้อยสิบครับแล้วก็เอ่อพอมาดูโครงต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยบราวน์นะครับ
อ๋อ Brown University
มหาวิทยาลัยบราวน์บราวน์ University ตั้งตอนนั้นตั้งปริญญาเอกไว้ว่าหนึ่งร้อยห้าเพราะฉะนั้นตอนที่ผมได้หนึ่งร้อยสี่ผมถึงหยุดไม่ได้ผมจะต้องก้าวข้ามไปทำให้ผมได้หนึ่งร้อยเจ็ดครับเพราะเพราะว่าเขา
อ๋อ ร้อยเจ็ด
require
ตบมือครับโอ้โหแล้วมีร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยตบแรงๆร้อยเจ็ดนี่เป็นยากมากนะร้อยเจ็ดก็คือตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยตึ๊ดตึ๊ด reading สามสิบได้ยี่สิบหกโอ้โห listening สามสิบได้ยี่สิบเก้าตบมือแรงๆยี่สิบเก้าไม่มีปัญหา โอเค yeah, he can he can handle the native speakers uh, with ease. uh, speaking ได้ยี่สิบสอง writing สามสิบได้เท่าไหร่ครับ
เต็มสามสิบครับ
ตบมือครับสามสิบ โอ้ยขนลุกสามสิบได้สามสิบตบแรงๆหน่อยสิอาจารย์จะสอบได้เออเต็มสามสิบอาจารย์อาจจะสอบได้แค่สามเอ็ด เขียนคำตอบเองนะเขียนคำถามสามสิบได้สามสิบเขียนได้ไงแกทำไมที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์อ่านในครับโพสต์เขาใน Facebook แล้วเนี่ยสุดท้าย impeccable ทำไมอะจำได้ใช่ไหมอ่ะสุดท้ายอยากรู้ว่าทำไงถึงได้เต็มเออ
เออมันมันผมว่าต้องพอ grammar เราเรา grammar เราแข็งในถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะ
หยุดก่อนแสดงว่าต้องเรียน grammar ไหมอ่ะบอกชัดๆเลยฮะต้องเรียน multi อย่างเดียวได้ไหมไม่ต้องเรียน
แน่นอนครับ
grammar ได้ไหมเออพูดชัดๆเลยเอาโอกาสทองของอาจารย์เลยฮะ
ต้อง
เออไม่ใช่ของจริงของจริงไหมบอกพูดชัดๆเลยได้ไหมสมมติถ้าพอมีพื้นอยู่เรียนแค่ multi อย่างเดียวโดยไม่เรียน grammar ได้ไหมบอกตรงๆเลย
มันเหมือนกับว่ามันมันพื้นฐานเวลามันไม่แน่นไม่แน่นเนี่ยมันก็พอได้แต่มันเวลามันต่อยอดขึ้นไปมันก็จะล้มลงมาได้ครับ
ถูกต้องมันจะล้มทำไมล้มอ่ะ
มันเวเวลาเวลาเขียนไปแล้วเนี่ยมันจะ
ตัน
ตันมันจะมันจะวนไปวนมาครับ
วนละอืม
ถ้าถ้า grammar มันไอเดียมันจะ
ไม่
flow
มันจะ flow
มันจะ flow ครับแล้วผมก็แนะนำว่า
ถ้า grammar แข็งไอเดียมันจะ flow automatic ไม่ใช่มันจะ
ใช่ครับ
stumble in the middle of the sentences แล้วก็ feel insecure แล้วก็จิตก็แตกเลย ไอเดียก็พัง disrupted นะ train of thought
ผมผมแนะนำว่าเรียน grammar ควรจะเรียน structure ต่อ
โอ้เข้าใจไหม
ครับ
ทำไมอะ
เพราะว่าตอนผมจำได้ว่าตอน
เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะ
ตอนที่ผมเรียนเรียน
<laughs> It's, it's a joke.
เอ่อ
<laughs> ดวงตาที่แกบอกอาจารย์ดีมากนะจะเด็กน้อยเมื่อไหร่จะเงียบสักที <laughs> โอเคเงียบนะครับ
ผมยึดและยึดเวที <laughs> ครับเออ
คุยกับเขาเดี๋ยวขอ express รู้สึกว่าคุยกับผู้ใหญ่อะนะผมจะ I will try to behave
ครับจำได้ว่าตอนนั้นเป็นเป็น TOEFL แบบที่ที่ที่เขามี test structure ด้วยครับจะมี part หนึ่งที่ test test ให้จับผิด
ช่วยไง structure เออ
โครงสร้าง มันจะช่วยในการเหมือนกับเราเราติด detector ไว้ครับว่ามันผิด
อ๋อ
มัน เวลาเวลาอ่านไม่ว่าจะของคนอื่นหรือเราเขียนเองเราก็จะพออ่านปุ๊บเฮ้ยมันผิดเฮ้ยมันผิดเฮ้ยมันผิด
มิน่า พูดไปเรื่อยสามสิบเต็มสามสิบนะสามสิบเต็มสามสิบไม่สามสิบเต็มสามสิบนะ
ครับ เพราะฉะนั้นสสมัยนี้เนี่ยก็คือสอบเขาไม่เขาไม่มี structure สอบแล้วแต่ว่าผมได้ประโยชน์จากตรงนั้นมากๆเลยครับตอนที่เรียน
ถูกต้อง ใช่นะฉะนั้นตัว structure จริงๆที่อาจารย์บอกล้านครั้งมันสำคัญมากทำให้ self correcting mechanism ที่กลับไปสู่ตอนต้นเขาบอก ดูปุ๊บก็รู้ว่าอะไรครับ ถูกเขียนถูกและผิดเขียนฟังก็รู้หมดเลย โอเคนะครับ structure นะฮะควรเรียนว้าวนะ
ใช่ครับ
แล้วก็อันสุดท้ายจริงๆอยากสัมภาษณ์สักสองชั่วโมงนะครับ แต่เนื่องจากเวลามีน้อย อยากรู้ว่าการตั้ง goal นี่สำคัญไหม มันมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งระหว่างของการได้ทุนอันนี้ goal สำคัญไหม
อืม
ตั้งเป้าในชีวิตจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมผมคิดว่า
ไม่เกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษมันมีส่วนส่วนบ้างไหม
มันเหมือนเหมือนกับที่ผมบอกครับเวลาเราตั้งเป้าคะแนน TOEFL แล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับทำให้เราแบบมีพลังในการวางแผนต่างๆมากขึ้นนะครับว่าเราต้องทำนิ้วนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม ตั้งเป้าใช่ไหม
ใช่ครับตั้งเป้าคือ คือ
อันสุดท้ายก่อนที่จะมีอะไรทุกอย่างนี่ทำไมรู้ได้ไงภาษาอังกฤษมันสำคัญนะโอเคดูดูทีวีอ่านสื่อเริ่มมีแล้วไม่มีอะไรแรงๆไหมที่จุดประกายแห่งความใจครับสนใจภาษาอังกฤษอย่างต่อเนื่อง
อืม ก็จะถ้าถ้าถ้าเทียบกับที่ผมสมัครปริญญาเอกก็คือผมต้องการให้
เก่งมากเลยอืม
ใบสมัครผมมันโดดเด่นขึ้นมา
โอ้โห
เพราะฉะนั้นผมผมมีผมมีจุดด้อยผมก็ผมกลับไปแก้ไขไม่ได้ละช่างมันผมก็สร้างปัจจัยอื่นขึ้นมาผมผมแทนที่ผมจะแบบเขา require หนึ่งร้อยเราก็สอบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วเราก็ยอมแพ้มันไม่ได้ครับเราต้องแบบเอาให้ได้มากกว่านั้นให้มันโดดเด่นขึ้นมา
ภาษาอังกฤษ ไม่ จดไว้ก่อน บางคนอยากรู้ว่าเคยฟัง New Dimensions บ้างหรือเปล่าอะไรกับวิทยุอาจารย์เงี้ยวันอาทิตย์เก้าโมงถึงสิบโมงเคยฟังบ้างไหม
ครับ ฟังครับก็ฟัง
มีประโยชน์ไหมช่วยบ้างไหม
มีมีประโยชน์มากๆเลยครับเพราะว่าเหมือนกับความรู้ที่อาจารย์จัดรายการนะครับมันเป็นความรู้มาจากหนังสือที่สมมุติถ้าเราไปอ่านเองเนี่ยมันจะยากมากมันจะเหมือนกับกว่าเราจะได้ concept อะครับเหมือนทุกวันนี้ผมก็อ่านอยู่มันก็กว่าเราจะจับไอเดียได้แต่มันก็ได้มันก็ได้ภาษาอังกฤษอะนะแต่ในในเนื้อไอเดียเนี่ยมันจะเร็วมากถ้าอาจารย์มาแบบสรุปสรุปสรุป
มันไม่ง่ายนะอืม อื ม แล้วสุดท้ายคือบางคนเขาจะไม่รู้จักอาจารย์เขาด้วยเอ้เราเราพูดในโรงเรียนเนี่ยแล้วก็มีเอ่อพูดนอกเรื่องไม่สอนบ้างมีไหมเอออยากรู้ความเห็น เพราะบางกลุ่มก็จะชอบบ้างบางกลุ่มก็จะว่านอกเรื่องนอกเรื่องไปในความเห็นของคุณนะนะ
เออ
เวลาสอนพวก philosophy พวกอะไรเกี่ยวไหม
คือคือผมคิดว่าอาจารย์พยายามจะกระตุ้นนะครับให้ให้เรามี motivation ในการผมว่ามันสำคัญนะถ้าเราไม่มี motivation มันก็จะไม่ไม่ขาดพลังอะไรบางอย่างไปที่เราจะทำสิ่งที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เออ
ขาดพลังนะอืม
ผม
ที่ที่อาจารย์แทรกแป๊บหนึ่งที่เดี๋ยวอาจารย์พูดสองสามประโยคสรุปก็คือจากความรู้สึกเนี่ยเริ่มสวัสดิ์ตอนนี้เนี่ยเอาละเอาเอา the overall assessment overall assessment นี่คือคุณอินทพัฒน์สมาธิแรงกับบุญชัยนะฮะบุญชัยต้องไปฝึกอีกนานนะฮะแล้วก็ที่สองก็คือ become เลยครับ stable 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 พี เอช ดี ง่ายมากจิตเขาแข็งแกร่งมากนี่ท่านต้องมีคุยกับอาจารย์สอนนะฮะ แต่พวกฟุ้งซ่านนะแล้วอันที่สามก็คือครับครับเป็นคนที่เรียบง่ายแล้วก็ธรรมชาติเนี่ยถ้าอยู่อยากจะเอาอะไรก็สร้างเหตุปัจจัยให้มันเกิด แล้วก็จะต้อง think อะไรครับเออแบบเขาเรียกว่าอะไรครับ think through ให้มันเห็นหมดเลย และในที่สุดเขาได้ภาษาอังกฤษเป็นเครื่องมือในการนะครับเอ่อ get through get through นี่จะ feel ความสงบก็ได้มา get through get through นะฮะแล้วมากกว่านั้นอีกนะก็น่ารักมากเลยครับครับพิมพ์มันนี่มาให้ทุกคนนะเดี๋ยวเอ่อไปเอาตอนออกนะฮะคิดนะครับกินการ์ดเล็กๆเนี่ยถูกของชาติอเมริกันด้วยเฮ้ถึงแม้บางคนจะไม่ชอบนะฮะ ตอนนี้มีปัญหากันอยู่เนี่ยดีมากก็คืออะไรครับ keep walking through those steep hills เอาสิครับ steep hills hill ก็คืออะไรเนินเขาที่อะไรครับมันชัน เดินต่อไปนะ ถึงแม้ว่าอะไรครับเนินเขาไม่ใช่ชันขนาดไหนก็ตาม and thorny bushes โอ้โหนอกจากอะไรครับออกสิ thorny bushes ก็คืออะไรครับมีพุ่มไม้ที่อะไรครับเต็มไปด้วยครับหนามแหลมเต็มไปหมดโอ้โหจะไม่เดินนะฮะ <laughs> ก็เดินต่อไปนะครับครับขึ้นหน้าครับหน้าผาที่ครับสูงชันและเต็มไปด้วยอะไรครับขวากหนามที่อะไรครับที่แทงขาเนี่ย until that day of yours เนี่ยจนกระทั่งวันนั้นของคุณมาถึงตบมือให้หน่อยครับ ใจดีมากพิมพ์ไปเป็นหลายร้อยเลย ถ้าใครสนใจนะครับ ไปเอาเป็นของที่ระลึกแล้วก็ไปติดไว้ แล้วได้นามของท่านกรรมการบริหารผู้จัดการใหญ่ตำแหน่งใหญ่มากนะฮะของ Fast English ขอมอบบัตรทิสเตอร์ห้าร้อย บาทให้ไปกินขนมนะฮะแล้วก็กินอาหารขอบคุณมากเลยครับ คุณกิติพัฒน์ครับ Thank you very much แล้วก็อีกประโยคสุดท้ายก็คือ I'm so proud of him นะครับแล้วนี่คือของจริงออกเสียง real real ครับขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้เป็นด็อกเตอร์ที่ยิ่งใหญ่ และมีชื่อเสียงระดับโลก ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ Thank you. That's another success case of Fast English นะครับ สวัสดีครับ